สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้เราจะมาตั้งเวลาหุงข้าวกันนะคะ ในหม้อเปิ้ลใส่ข้าวเอาไว้แล้วนะคะ นี่ข้าวนะคะ ตอนนี้ที่บ้านนะคะเป็นเวลา3 ทุ่มนะคะ เราจะมาเซตเวลาหุงข้าวกันนะคะ เพราะว่าที่ตุรกีเนี่ยหลัง5 ทุ่มนะคะ ถึงตี 5เนี่ยค่าไฟครึ่งราคาค่ะนะคะเปิ้ลก็งกนะคะจะหุงข้าวตอนที่ค่าไฟมันถูกโอเคแต่ว่าตอนนี้จะเข้านอนแล้วนะคะ ก็ไม่อยากรอ5 ทุ่มก็เลยจะตั้งเวลานะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราเลือกเมนูก่อนเลือกเมนูข้าวที่เราจะหุงนะคะ วันนี้เปิ้ลหุงข้าวขาวนะคะ เอาเป็นแบบนิ่มนะคะ softer นะคะ แล้วจากนั้นนะคะ เมื่อเราเลือกเมนูแล้วนะคะ ใครจะเลือก เมนูซูชิอะไรอย่างนี้ได้หมดเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะมา set time กันค่ะ เบอร์1นะคะ เมนูที่1ก็คือ เวลาที่เราจะเริ่มให้ข้าวหุง นะคะ อันนี้เปิ้ลไม่เซตนะคะ เปิ้ลจะไปอันที่2นะคะ อันที่2ก็คือจะให้ข้าวสุก เปิ้ลจะให้ข้าวสุกตี 5นะคะ เพราะว่าค่าไฟครึ่งราคาเนี่ยเขาจะจบอยู่ที่ตี 5แต่ว่าเปิ้ลจะตื่นมาทานข้าวเนี่ย6 โมง 7 โมงอะไรก็แล้วแต่นะคะ แต่จะให้ข้าวเนี่ยสุกตี 5นะคะ จากนั้นเปิ้ลก็เซตไปที่ตี 5นะคะ แล้วจากนั้นก็กด cooking เลยค่ะ เขาก็จะร้องเพลงนะคะ แปลว่า เครื่องทำงานเลย โอเค แล้วก็ timmer ตรงนี้เขาก็จะขึ้นสีไฟสีเขียวๆนะคะ แปลว่าเขาทำงานนะคะ และเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาดูข้าวที่หุงกันนะคะ ว่าข้าวที่แช่ไว้ตั้งแต่3 ทุ่มถึงตี 4เนี่ยจะอืดไหม เพราะว่าเขาจะเริ่มหุงตี 4แล้วข้าวจะสุกตี 5นะคะ ตอนนี้นะคะก็เป็นตอนเช้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ประมาณ6 โมงเช้า นะคะ ก็ นี่เขาก็ไม่อยู่ที่โหมด warm ปกติเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาก็เป็นสูตรเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาดูตัวข้าวกันนะคะว่าหุงแบบ ตั้งเวลาโดยการแช่ข้าวไว้ทั้งคืนเนี่ย ตัวข้าวเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลขอถอดปลั๊กก่อนนะคะ โอเคเปิ้ลถอดปลั๊กแล้วนะคะ เวลาก็เป็น6 โมงเช้า นะคะอันนี้เปิ้ลถอดปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ เวลาตอนนี้คือ6 โมงเช้า เรามาดูตัวข้าวกันนะคะ นี่ นะคะ นี่ร่วนซุยไม่แฉะไม่เละนะคะ นี่ไม่ สวยซุยเรียงเม็ดดีนะคะ นี่ให้ดู นี่ มันตั้งเวลาแบบนี้ประจำนะคะหม้ออันนี้ดีสวยงามนะคะ โอเค ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ